Facebook เยาวชนปลดแอกได้โพสต์ข้อความระบุว่า พี่ไม่มี mRNA มีแต่ซิโนแวคอยู่กับพี่ลำบากนะ หรือว่าน้องจะทน พร้อมกับมีการนัดหมายให้พร้อมกันวันที่ 18 กรกฎาคมเวลา 14 นาฬิกาเพื่อไปไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยนัดพบกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วมุ่งหน้าไปทำเนียบรัฐบาล โดยให้เตรียมหน้ากาก เสื้อกันฝน ร่ม ถุงมือ เจลแอลกอฮอล์ รองเท้า และยานพาหนะทุกรูปแบบ สำหรับข้อเรียกร้องการชุมนุมครั้งนี้ประกอบไปด้วย ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไข ให้มีการปรับลดงบสถาบันรวมถึงกองทัพ เพื่อสู้กับวิกฤตโควิด ขณะเดียวกันต้องเปลี่ยนวัคซีนซิโนแวคเป็นวัคซีน mRNA เพื่อฉีดให้กับประชาชนทั่วหน้าโดยไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังมีแนวร่วมอื่นๆประกาศพร้อมร่วมชุมนุมอาทิสหภาพไรเดอร์ได้ประกาศขอร่วมลุกขึ้นสู้ไรเดอร์คือผู้ทำงานด่านหน้าคอยส่งอาหารทุกวัน โดยเฉพาะในยามที่เราต้องกักตัวไรเดอร์เป็นผู้เสี่ยงโควิดและอุบัติเหตุรายวัน แต่กลับถูกกดค่าแรงและแทบไม่ได้รับสวัสดิการใดๆ ทั้งที่ทำงานเสี่ยงขนาดนี้ ร่วมสู้ไปด้วยกัน ขณะเดียวกันกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยได้โพสต์ข้อความระบุถึงแนวร่วมกลุ่มชุมนุมวันที่ 18 กรกฎาคม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประกอบไปด้วย ขบวนการริมสระ คณะประชาธิปไตยเพื่อความหวัง เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย ทะลุฟ้า เฟมินิสต์ปลดแอก ภาคีบุคลากรสาธารณสุข เยาวชนปลดแอก ราษฎรมูเตลู ศาลายาเพื่อประชาธิปไตย สหภาพคนทำงาน และสหภาพไรเดอร์ รวมถึง Supporter Thailand และ V Volunteer ส่วนนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดแกนนำกลุ่มคาร์ม็อบ ก็ได้นัดจัดกิจกรรมในวันเดียวกัน ร่วมกับแนวร่วมในหลายจังหวัด โดยระบุว่า เปิดแล้วแฟรนไชส์คาร์ม็อบแต่ละจังหวัด ใครที่พร้อมจัดกิจกรรมคาร์ม็อบในนามจังหวัดตนเอง สามารถติดต่อมาทาง inbox จะได้ขยายจักรวาลคาร์ม็อบให้เกรียงไกร สถานบัลลังก์ประยุทธ์ ขับไล่ทั่วไทยไฉไลทั่วประเทศ โดยมีกำหนดการอย่างเช่น ที่จังหวัดเชียงใหม่ 18 กรกฎาคมเวลา 16 นาฬิกาที่หลังศาลากลาง ที่จังหวัดตาก นัดกันที่ศาลพระเจ้าตาก ที่ขอนแก่น รวมพลที่บึงสีฐานม.ขอนแก่น ที่อุดรธานี หน้าสภ.เมืองอุดรถนนหมากแข้ง ขณะที่เพจภาคีบุคลากรสาธารณสุขประกาศเข้าร่วมชุมนุมในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้โดยระบุว่า เนื่องด้วยภาคีบุคลากรสาธารณสุขเกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขจากทุกภาคส่วนของประเทศที่ต้องการขับเคลื่อนประเด็นทางด้านสาธารณสุขและประชาธิปไตยของประเทศไทยเป็นหลัก ในวันที่ 18 กรกฎาคมมีการชุมนุมของประชาชนหลายกลุ่ม โดยมีข้อเรียกร้อง 3 ข้อหลักดังนี้ ประยุทธ์ต้องลาออกโดยไม่มีเงื่อนไข ปรับลดงบสถาบันกองทัพเพื่อสู้โควิด -19 นำเข้าวัคซีน mRNA มาเป็นวัคซีนหลัก ทางภาคีบุคลากรสาธารณสุขขอร่วมสนับสนุนข้อเรียกร้องทั้ง 3 ข้อของทางผู้ชุมนุม เนื่องด้วยมีจุดร่วมเดียวกันคือ การเรียกร้องประเด็นเรื่องการควบคุมโรคโควิด -19 โดยทางรัฐบาลควรบริหารจัดการทั้งในเรื่องการควบคุมโรค การรักษา รวมถึงการป้องกันให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ขณะที่ทางตำรวจเองก็มีการแถลงข่าวนะครับโดยพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า ตำรวจได้จัดเตรียมกำลังสำหรับดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ และจัดกำลังในการดูแลสถานที่สำคัญด้วย หลังจากกลุ่มเยาวชนปลดแอกและกลุ่มแนวร่วมอื่นๆได้โพสต์ประกาศทาง Facebook นัดชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อเดินไปที่ทำเนียบรัฐบาล โดยพลตำรวจตรีปิยะระบุว่า ได้ประเมินสถานการณ์การชุมนุมในวันพรุ่งนี้ อาจจะมีการตั้งเครื่องกีดขวางในเส้นทางสำคัญ ที่คาดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะใช้ทำกิจกรรม และยอมรับว่ามีความกังวลเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในการชุมนุม โดยเฉพาะกลุ่มกาดและกลุ่มอาชีวะ ซึ่งล่าสุดตำรวจนครบาลประสานข้อมูลกับตำรวจภูธรภาคหนึ่ง หลังเกิดเหตุความวุ่นวายในการชุมนุมที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้ ซึ่งหากตำรวจภูธรภาคหนึ่งออกหมายจับผู้กระทำผิดในการชุมนุมเมื่อวานนี้ และตำรวจนครบาลพบว่าเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมในกรุงเทพมหานคร ตำรวจก็จะดำเนินคดีทันที พลตำรวจตรีปิยะยืนยันว่าตำรวจจะใช้หลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ควบคู่ไปการดูแลการชุมนุมหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน เรื่องห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมเป็นต้นไป หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ